อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เช้าเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะมีนัดกับคนสำคัญ วิทยาลัยการอาชีพสังขะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเอง ที่นี่ไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่มีเพื่อนใหม่และประสบการณ์ดีๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ มาถึงก็ตรงดิ่งเข้าสู่คลาสเรียนสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลเลยค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ กับการมาเรียนรู้เรื่องการสร้างสรรค์คอนเทนต์ การตั้งค่ากล้อง และการถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพ ครูบอกว่างานตัดต่อต้องใช้ความละเอียดอ่อน ก็เหมือนกับความรักนั่นแหละค่ะ ต้องค่อยๆ ใส่ใจลงไปทีละนิด ทีละนิด เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด ตอนแรกก็คิดว่าการถ่ายวิดีโอฟุตเทจคงจะยาก แต่พอได้มาเรียนรู้เทคนิคจริงๆ แล้วสนุกมากเลยค่ะ เหมือนได้ออกไปเก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆ รอบตัวมาเล่า ถึงจะเหนื่อยแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขนะคะ เพราะที่นี่ให้มากกว่าวิชาความรู้ แต่ยังให้โอกาสได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งว่า จริงๆ แล้วเราชอบการสร้างสรรค์วิดีโอมากแค่ไหน แล้วหลังจากอาบน้ำเสร็จ จากหน้าโหดก็กลายเป็นหน้าสวยใสแบบนี้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนอมยิ้มไปกับความสุขในการเรียนรู้ของหนูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ